สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม FlinkFlink แล้วก็อยู่กับพี่เมย์ด้วย เย้เนื่องด้วยเราไปเซเว่นไปช้อปปิ้งแล้วเราก็ไปเจอซีรีส์ยำยำมาม่าแล้วมันก็มีหลากสีหลายสีสันโดยเฉพาะรสแปลกๆรสชาติใหม่ๆที่เรายังไม่เคยลองกันอะไรอย่างนี้
เซตนี้เป็นเซตยี่ห้อยำยำนะคะ เราเหมือนกับจะพรีเมียมอ่ะ มันดูไฮโซ
รู้สึกว่าเส้นมันจะหนาขึ้นอะไรขึ้นโดยหลักๆก็จะมีประมาณปูปูกับกุ้งกุ้งนะครับแต่มันก็จะมีพวกรสชาติที่แตกต่างกันไปตกที่ซองละ10 บาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปต้มก่อนเดี๋ยวมาดูกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่เมย์ของเฮาที่นั่งต้มแต่ละรสชาติก็ขนาดก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ lobster spicy ไอ้นี่สีดำๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกผมเหมือนยากิโซบะมากเลยนะแต่จริงๆมันคือพริกไทยดำก็
ปูผัดพริกไทยดำ
น้ำข้นต้มยำประมาณนี้
โอ้ย
ต้มยำกุ้งเสยๆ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 เดี๋ยวน้ำหกเสยๆอย่ายกเยอะเสยๆต้มยำทะเลรวมข้นด้วยเสยๆโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าเนาะผมจะไล่จากไอตัวแห้งไปก่อนเนาะ ให้ไปแล้วค่อยไปที่น้ำแล้วกันนะครับ lobster spicy ปล่อยนานเริ่มเหนียวไว้เฮ้ยเริ่มเหนียวมาเป็นก้อนไว้เฮ้ยอันนี้เป็นสภาพที่เกิดขึ้นนะครับ
แคปชั่นยังไงคะ
ทำไมผมได้กลิ่นวาซาบิด้วยวะมันได้รสชาติวาซาบิอ่อนๆครับหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ว่าอร่อยดี อร่อยมากๆเลยอ่ะพี่เมย์ลองแคปชั่นคือมีความวาซาบิ พากิน
มันมีกลิ่นแบบ
เป็นไง
สาหร่าย
ใช่ไหมสักอย่างมันก็เลยรู้สึกว่ามันมีความเป็น
มีญี่ปุ่นนิดๆ
ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบแนวคิดถึงภาพซูชิลอยมาวาซาบิลอยมา
แล้วเส้นเขาก็หนุบๆเส้นใหญ่ๆหน่อย
อร่อยต่อมาเป็นยากิโซบะรสพริกไทยดำไม่ใช่
ไทยที่ไหนล่ะ
พริกไทยดำเฉยๆมาเป็นก้อนเช่นเคย แคปชั่นคือ ผมได้รสชาติความเป็นไทยอ่ะมันก็คือพริกไทยดำใช่ไหมมีความเป็นรสชาติไทยๆอยู่แล้วถึงได้บอกไงครับผู้ชมครับว่าเวลาเราไปซื้อรสชาติอะไรแปลกๆลองมากินดูก่อนก็ได้โดยปกติผมจะไม่กินรสชาติพริกไทยดำอยู่แล้ว ก็ถามว่าไอ้นี่กินได้ไหมอร่อยนะ
แน่นอนอ่ะสองคำแล้วน่ะ
แคปชั่นก็คือมีความเป็นไทยพี่เมย์ลองพี่เมย์ลอง
หอมพริกไทยขึ้นจมูก
ใช่ไหม
ไม่เผ็ดจนเกินไปไม่เผ็ดพริกอ่ะมันเป็นแบบอารมณ์อุ่นๆ
คนไม่ชอบอารมณ์พริกไทยก็กินได้นะอุ้ยแห้งสองแห้งนี่อร่อยนะครับ
ต้มยำกุ้งน้ำข้นข้นข้นASMR
ต้มยำกุ้งน้ำข้น ร้อน คอยคำได้ไหม
จัดป่ะ
อร่อย
ตากล้องก็อยู่ข้างหลังกล้องนะแคปชั่นเหรอครับ
อดหวานไว้กินเปรี้ยวเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวนำมากครับท่านผู้ชมครับมีความหวานอ่อนๆอยู่ในตัวไม่เผ็ดเลยถ้าคนที่ชอบโคตรเผ็ดก็ไม่แนะนำเนาะแต่ว่าคนที่ชอบแบบว่าไม่เผ็ดเกินไปอะไรเกินไปเนี่ยกำลังดีเลย
นี่ครับน้ำมันจะข้นๆประมาณนี้
มันจะข้นๆ เป็นไง <laughs> พูดไม่ออกไม่มีสายจากหมายเลขที่คุณเรียก
ไม่รู้จะนิยามมันยังไงมันเป็นต้มยำที่ไม่โดดอะรสชาติมันไม่ได้โดดอะไรมากมายแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติกินเนี่ยนะน่าจะชอบเลยล่ะ
คน จริงๆคนชอบเปรี้ยวก็น่าจะชอบไอ้นี่นะ
ใช่คือไม่ชอบเผ็ดไงอยากกินแบบนัวๆไม่กินเผ็ดมาก
มันจะเปรี้ยวแล้วก็ ใช่
น่าจะชอบตัวนี้
ก็จะมีความเปรี้ยวแล้วก็หวานๆไปด้วยนะครับ
นิดนึง
ยำสีแดงนี่เหมือนผมเคยกินป่าวะ อุ้ย
Sorry.
วอพาที่ลอกกิน
Caption
ภาพต้มโค้งมันลอยมาครับถ้าเปรียบเทียบกับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะเปรี้ยวกว่าไอ้ตัวนี้ก็จะซอฟความเปรี้ยวลงมาหน่อยแต่มันคือรสชาติต้มยำกุ้งนะแต่ผมรู้สึกต้มโค้งลอยมา
น้ำมันก็จะใสกว่าเมื่อกี้อย่างนี้ค่ะ
แลดูกินลำบากมากนี่คือกล้องนะผู้ชมครับเขาไม่กินอย่างเงี้ย
อันนี้คล่องคอนะ
แคปชั่นเป็น
คล่องคอมันไม่หนืดมันใสๆรสชาติมันก็ไม่รุนแรงรู้สึกว่ารสชาติมันไม่ได้จัดจนเกินไป International Taste
รวมทะเลน้ำข้น ทำไมมันไม่ได้รสชาติวะ
<laughs> ลิ้นตายไปแล้วมันอาจจะเป็นแบบ เราต้องให้เวลา Caption
รสชาติมันนัวใครชอบสายนัวเนี่ยตรงนี้เลยตอนแรกที่ผมดมแล้วมันเหมือนมีความเป็นมันกุ้งเนี่ยพอกินแล้วมันได้ความเป็นมันปูเว้ยสรุปมันก็คือมันนัวๆนะครับ
มิติใหม่แห่งการรีวิวนะคะ มีความญี่ปุ่นสูงมาก
โย เป็นยังไงอ่ะ
ปุ๊บแรกมันรู้สึกแบบญี่ปุ่นเลยอ่ะก็มีความแบบอย่างที่พี่ฟิงบอกเลยมันมีความแบบนัวข้นไม่มันปูมันกุ้งอะไรว่าไป
ใครที่เคยกินรสชาติไหนแล้วก็เข้ามาแชร์ความรู้สึก
ประสบการณ์กันได้
ในใต้คอมเมนต์ผม
หรือมีวิธีปรุงอะไรแปลกๆ
หรือว่ามีอะไรซีรีส์อื่นเซตไหนอีกไหมหรือที่อยากให้เราเอามา
ไปชิมให้
มาชิมให้มารีวิวให้ก็แนะนำกันมาในอนาคตเราอาจจะมีมาม่าอินโดมาม่าเขมรมาม่ามาเลเซียมาม่าตาลิบันอะไรไม่รู้เท่าที่เราหาได้นี่แหละมันจะมารีวิวให้ผู้ชมได้ชมกันนะจ๊ะก็เอาเป็นว่าเราจะมารีวิวให้เรื่อยๆเลยกันเนาะยังไงก็มารอชมกันในแต่ละซีรีส์ของมาม่านะครับว่าเซตไหนเป็นลายต่อไปนะครับเจ้านายทุนหรือว่าผู้ที่สปอนเซอร์อยากจะลงให้เรามาชิมกันก็ยินดีนะครับก็เชิญอัญเชิญเข้ามาได้เลยนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดฝาก Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของ FlinkFlink ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับเดี๋ยวไว้ EP หน้ามารอชมกันในซีรีส์ต่อไปว่าเราจะทำเป็นซีรีส์กินซีรีส์เที่ยวหรือซีรีส์อะไรกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่เมย์ด้วยที่ต้มให้กินแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไปกินกันต่อให้หมดก่อนนะครับสำหรับวันนี้ฟิงฟิงกับพี่เมย์ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่
ในเรื่องของเส้นบอกเลยว่าซีรีส์5รสนี้นะเส้นเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยมากสายราเมงสายอะไรอย่างเงี้ยชอบแน่นอนถามว่าพี่เมย์ชอบรสไหนที่สุด
ระหว่างน้ำกับแห้งพี่เมย์ชอบแห้ง
อย่างผมก็ชอบแห้ง
แล้วมาดูได้ว่าใจจะตรงกันเปล่า
โอเค
พี่ปิงตอบก่อน
ให้ฟิงตอบก่อนนะ3 2 1ฟิงชอบอันนี้ครับ
ว่า
วาซาบิของเฮานี่เองของพี่เมย์ชอบอันไหน
เหมือนกันอันนี้
อันนี้อันดับหนึ่งเลย5 4 3 2 1นี่อันไหนบ้างอันดับแรกเลยชอบที่สุดเลย
ชอบอันนี้
อันนี้หนึ่ง
แล้วส่วนอันที่สองชอบอัน นี้ชอบอันนี้ก่อนวันกันเพราะว่าอันอื่นมันคนเยอะละอันนี้คนสุดท้าย
อันนี้ก่อนนะ อย่างของผมก็ชอบที่สุดคืออันนี้นะครับก็1 2 3นะครับแล้วก็4แล้วก็5มันก็อร่อยทุกรสแหละ
เป็นความชอบส่วนบุคคลน่ะชอบไม่เหมือนกันก็เป็นเรื่องปกตินะ อวดอวด
เอาตรงแค่2ห่อก็อิ่มแล้วนะ นี่มันนั่งรีวิวแม่งแดก
เฮ้ย
ทุกถุง